ครับพี่น้องก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนนะครับก็มาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยครับผม นะครับพี่น้องสำหรับ EP นี้ก็พามาปักเบ็ดคือเก่าครับผม วันนี้ก็มา กันหลายอยู่ครับผม พาเด็กหน่อยมาปักเบ็ดครับ สำหรับบ่าวแจมก็เตรียมเบ็ดมา20หลัง ก็มีเตรียมมาจากหลัง
18
18หลัง
แล้วก็ลูกขีดเป็น28
28หลังเนาะ กับลูกไส้หน่อย เอามา10หลัง บ่าวมีมา18หลัง บ่าวนิวมา14หลัง เอาครับผมก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ บ่าวแจมมา20หลังครับมื้อนี้ก็ กะว่าสิ บ่าวมีเพิ่นใส่แล้วเนาะบ่าวแจมก็ต่ออีกแล้วก็บ่าวนิวต่อไปอีกครับผม ใส่ฟังเดียว ใส่ไปนำกันครับผม ไปครับพี่น้องครับไปลุ้นไปชมนำกัน เดี๋ยวให้เพิ่น ใส่แล้วกันเนาะเดี๋ยวบ่าวแจมสิต่อครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยมานี่ หาอยู่หากินครับผม ให้มันหมานเด้อ
เกือบบูดไปเหยียบ มันไม่เห็นเขาไม่ใช่เกือบบูด
ก็ประมาณนั้นแหละครับ นั่นแหละ เสียบลงไปเลย
ใส่ยังไงก็ใส่สูงแต่ ง่ายจิ้งหรีดเด้
เสียบเบ็ด จมลิฟ
ปิดคลิปได้แล้ว
เอาครับผมตอนนี้ขออนุญาตปักเป็ดก่อนเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวสิคำก่อน ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้ปักเบ็ด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเหลือแต่บ่าวนิ้วนะครับเนาะ พอดีบ่าวนิ้วขามไปอีกฝั่งนะครับพี่น้อง ไปปักฝั่งพุ่นเนาะ ครับ บ่าวแจมก็ได้เอาเบ็ดมา20หลังก็ปักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ตามมาลุ้นมาชมน้ำบ่าวแจมนะครับเนาะเวลายามครับผม ตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศยามแลงไปนำบ่าวแจมนะครับพี่น้อง ครับผม พอกันเวลายามครับ ไปครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวแจมยามกลับครับ หลังนี้ มีอาการครับผม ก็หลังข้างหน้า ก็มีอาการนะพี่น้อง สองหลังติดต่อกันเลยครับผม เอา ลองยกเบิ้งพี่น้อง เป็นปลายังครับ โอ้ปลานิ่นปลานิ่นครับผม ถือแล้วพี่น้องเอ้ยถือแล้วถือแล้วถือแล้ว ครับ ยามกลับก็ถือแล้วครับผม อ๋อ เหลืออีกหลังนึงครับผม ไปครับ ไปถอดหลังนั้นก่อน โอ้เบ็ดจมอยู่ น้ำกระท่วมครับ พี่น้องเอ้ย โอ้หลังจมโอ้เลยครับพี่น้องโอ้ เอ้า ท่านใดหมานแล้วครับผม หลังนี่ น้อง โอ้เสียบแน่นครับ โอ้สองแต้มครับ แต้มที่สองพี่น้อง เก็บครับผมเดี๋ยวบ่าวแจมขออนุญาตเกาะเหยื่อก่อนครับผมสองหลังนี่ ติดกันเลยครับหมานครับผม ครับพี่น้องก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมน้ำบ่าวแจม ครับสำหรับหลังแรกนะ เหยื่อเหลือพี่น้องนี่ โอ้หลังแรกว่ามีอย่างมา ต่อยเลยครับผมไปครับ หลังที่สองมาจังใดครับผมนี่ อยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้ หลังที่200ขึ้นเลยครับผมพี่น้อง นะครับบ่าวแจมขออนุญาตเกาะเหยื่อก่อนครับผม ครับพี่น้อง หลังข้างหน้ามีโตครับผม เอาไปลุ้นกันครับ ปลายัง อู้ปลาคอครับผม ตัวนี้ถือปลาคอ โอ้ตัวงามอยู่ครับผม โอ้พันคักเลย ครับ แต้มแรก แหกหมานพี่น้อง ถือปลาคอครับผม เก็บครับ ครับพี่น้อง แต้มที่2กลับมาแล้วครับผม ตัวนี้เป็นปลานิลเนาะ อ๋อหมานปลานิลครับผม ครับ แต้ม2เอาจะว่าอยู่ซื่อๆแล้วปะเนี่ย แต้ม2ถือปลานิลครับผม เก็บครับผม ครับพี่น้อง แต้มที่3กลับมาครับผม ปลานิลคือเก่าครับผมนี่เดี๋ยวเห็นโตอยู่ ครับ แต้ม3โอ้ โอ้ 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 มันหลุดเนาะ ครับผม แต้มที่3ปลานิลคือเก่าครับพี่น้อง ปลานิลชุ่มเรือไม้นี่ เนาะ
แม่น
นะครับมันนี้บ่าวแจมก็มากับ ยางกับบ่าวนิ้วเนาะ พอดี มายามเบ็ดเจ้าของก่อนครับผมจักหน่อยจังไปยามเบ็ดบ่าวนิ้วครับผม อ่ะแต้มที่3เก็บครับ ครับหลังนี้ก็มีโตครับผม ปลานิลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมันปลานิลครับผม ดำคู่มือเลย อ๋อ ครับผมให้บ่าวนิ้วปลดครับ
อยากข่อย
แต้มที่4ครับผม
อืม
เอ้ยครับปลดดีๆเลย ระวังมันปักมือ อ่ะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวบ่าวแจมขออนุญาตเกาะเหยื่อก่อนครับ
ดูดิแถบป่าน
รู้สึกว่าหลังข้างหน้าก็ มีอาการพี่น้อง
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตเกาะเหยื่อครับผม ครับพี่น้อง ก็มายามเบ็ดหลังนี่นะครับ พ่อปลาไหลขึ้นมาหายใจครับผม พี่น้อง บ่าวแจมเกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับผมนี่ เอาครับพี่น้อง เพิ่นตายหรือว่าเพิ่นโอ้เพิ่นขึ้นมาหายใจดีครับผม โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้นิ้วยางมาแห้งโพด ไปเลย ไปแล้วครับผม นะ ยามเบ็ดต่อครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดสุดแล้วครับผม ครับ เบ็ด20หลังเนาะครับเนาะก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาบ่าวนิ้วไป ยามเบ็ด ของเพิ่นต่อนะครับเนาะพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยว ถามมาลุ้นนำบ่าวแจมอีกรอบที่2ครับผม ไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ก็ยามเบ็ดรอบ2นะครับเนาะ นะครับ รอบ2บ่าวแจมก็จะกู้เลยครับผมก็ บ่ได้ท่าฮอด มื้ออื่นเช้านะครับ เพราะว่าบ่าวแจมก็ต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้าครับผม อาจสิบ่มีเวลามา กู้เบ็ดเนาะ ค่อนข้างจะสายแห้งเลย กันจะมากู้ยามเช้านะครับ บ่าวแจมก็ตัดสินใจกู้เลยครับผมรอบ2นะครับพี่น้องครับไปลุ้นไปชมนำบ่าวแจม รอบ2จะมีแต้มบ่ครับไปครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้มีโตครับผมโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม โอ้ยเบ็ดหักแล้ว โอ้ กูเบ็ดครับผม นี่ถือปลานิลตัวใหญ่ โอ้ ปาดตัว โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือครับผม ฮะเก็บครับ ครับผม หลังนี้ก็มีโตครับผมพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อยเนาะครับเนาะ แต่พอพันคักเลย ตัวน้อย นะครับ น้อยก็ตัวนี้ นะเก็บครับผมแต้มที่2รอบ2ครับ เอาครับผมพี่น้อง ก็กู้ฮอด หลังสุดท้ายถ่ายสุดแล้วครับผม หลังสุดท้ายก็มีโตแล้วครับผมนี่ พี่น้อง เป็นปลาคอครับ งามอยู่ ครับ ถือปลาคอนะครับเนาะ รอบ2 3แต้มพี่น้องถือว่าหมานครับผม เอาครับผมพี่น้อง ก็กู้กลับบ้านครับผม ก็ถือว่าหมานพี่น้องครับ ใส่เบ็ด20หลัง ก็ได้ค่อนข้างหลายเลย เป็นโลเลยครับผมนี่ปลานะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจมก็สิขอลาเนาะครับเนาะขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องก็บ่ได้กู้ยามเช้านะครับ เพราะว่ามีภารกิจที่จะเฮ็ดยามเช้าครับบ่ค่อยว่างครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมไปครับพี่น้องครับสำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ